โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม เอส พี เค หรือวันนัก YouTube No หนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Cocktail Night นะครับผม เกม เกมใหม่นะ ถือว่าเป็นเกมใหม่แหละ มันยังไม่เก่านะ มันเพิ่งออกมาได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ โอ้ช่วงนี้ค่าย PG แม่งออกเกมรัวๆเลยนะครับผม มางบห้าหมื่นไอ้ซัดมาดิ จัดไปเลยครับมาแรกหมื่นห้า วันนี้ก็อยู่กับกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ อยากจะเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะครับ ก็สามารถ กด ที่ลิงก์นั้นใต้คลิปได้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ส่งมันได้วะรอบนี้ หรือเปล่า หรือเปล่า ขอหนักๆกำไรเท่าหนึ่งพอเลยวันนี้ ตรงนี้ต้องหักห้ามใจตัวเองครับ เล่นหนักไม่ได้แค่เล่นแบบ ยิ่งหนักยิ่งเหนื่อยนะครับ เสียมาแบบโคตรไม่คุ้มเลยสองหมื่นสี่สัตว์ เต็มระบบอีกห้าวันเจ็ด มาดิ สามหมื่นห้าครับเชี่ยโอ้โหสามหมื่นเก้าแล้ว สุดปอกดิโอ้โหอย่างนี้ สวยงามพระรามแปดเลยพี่ชาย โอ้ย หมุนสุดท้าย ไม่วืดเว้ย ยังมีต่อเว้ยลั่นไปดิ โอ้โหไอ้เชี่ย ไม่มีต่อได้ไงวะ ลั่นลั่นไปซื้อหมื่นห้าได้มาสี่หมื่นสองนะครับ โอ้โหเชี่ยกำไรสองหมื่นเจ็ดไม้เดียวนะครับ <laughs> ซื้อต่อดีอย่างเงี้ย ไปไปถึงแสนไอ้ลูกป้า เกมเด็กเอ็นของเรานะ อีกแปดหมุนได้มาสามพันแปดแล้วครับ อุ้ยสวยงามเลยเพื่อน very good เลยแบบนี้ โอ้โหขาด A ช่องนี้ไอ้เหี้ยไม่งั้นนี่วายเรียงกันสามตัวเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้โหมึงเลยไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ยนึกว่าจะหยุดให้ ไอ้เหี้ยเซ็งเลยเมื่อกี้ หัวจะปวดหัวจะปวดเลย โอเคอย่างน้อยไม้นี่ก็ ขาดทุนนิดเดียววะ ขาดทุนนุดนิดแบบนิดจริงๆอะ ไปลุยต่อ เชี่ยนึกว่าจะฟรีในฟรีแล้วโอ้โห มาดิมาดิมาดิมา สัตว์นึกว่าจะไหล สวย สิบหมุนยาวๆครับ สวยครับไหลๆไปไหลๆไป เพิ่มตัวคูณให้มันแพงๆกัน ค่อยไปกินช่วงท้ายเรา โอ้โหไม่มีคอมโบให้ตายเถอะ อ๋อคอมโบแบบวายสี่ตัวดี โอ้ย เหมือนจะแห้วนะผู้ชม นั่นไงกูว่าแล้วไง จังหวะท้ายวืดว่าวลัวๆ โอ้ยจังหวะนี้ครับ โอ้โหถ้าจังหวะตัวคูณเยอะๆแบบเนี้ยโคตรสวยเลยได้วายสี่ตัวเรียงกันเนี่ย ไอ้เหี้ยดีนะมันตัวคูณน้อยอยู่เมื่อกี้ โอ้โห จบเลยแบบนี้ ว่าจะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งซะหน่อย มันเสือกล่อเต็มแข้งตอนตัวคูณน้อยนะ ลูดมาหมดวายสี่ตัวเฮ้ยเฮ้ย ไม่ตลก โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตลกอย่างงี้ไม่ตลกอะ ไม้นี้ไม้สุดท้ายถ้าไม่ได้กำไรกูปั่นเองแค่นั้นแหละโอ้สแกตห้าตัวครับ ไป <coughs> สวย สวยดีครับพี่ชาย อย่างนี้ค่อยน่าคุยหน่อยไหลๆไปดิ มาดิมาดิซัด ไม้นี้กำไรเว้ยหลังจากขาดทุนมาหลายไม้ โอ้โหวืดรัวๆช่วงท้ายอีกแล้วกูว่าเนี่ย ตามสไตล์เลย <coughs> พอตัวคูณเริ่มเยอะแล้วแม่งกลัวเราไง <coughs> กำไรหมื่นเดียวครับ เดี๋ยวเราซื้อฟรีเกมมาเรื่อยตอนนี้กำไรเราก็สองหมื่นอยู่เนี่ยทำไปเล่นไปนะ ไม้นี่แหละมาแน่แม่จ๋า โอ้ยสวยงาม อุ้ยไวสามตัวครับพี่ชายคิวช่องแรกโอ้โห โอ้โห โอ้โห เยี่ย โอ้ของจริง <laughs> สุดจัด มาดิวะฮะ เอาไงฮะเอาไงอะ มาเนี่ยกูได้หมดอะครับ ไอ้เหี้ยเหลืออีกตั้งแปดหมุนพ่อมึง <laughs> ตุ้ม แสนหกเน้นๆสัตว์คิวเต็มจออันนี้เต็มจอของจริงไม่จกตานะ <laughs> เชี่ย <coughs> วายแบบแน่นๆจุใจเหรอเมื่อกี้ นี่แหละกูรอจังหวะนี้มานานแล้วเพื่อน จังหวะที่กูได้แจ้งเกิดเนี่ย แจ้งเกิดอีกสักดอกดิ ตัวคูณแม่งโคตรเยอะเลยเพื่อน เอาสักหน่อย เฮ้ย โอ้โห ช่วงท้ายแก แต่กูก็ไม่โกรธมึงหรอกเพื่อนเพราะกูได้เยอะแล้ว อุ๊ยเพราะกูได้เยอะแล้ว มาดิ ลั่นบีกดีซัด หมื่นแปดดิครับเลิกเลิกเลย เลิกเลยครับแบบนี้ <laughs> แสนแปดเชี่ย โอ้โหซื้อไปแค่หมื่นห้าครับ ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ประมาณแสนแปดนะครับโดยรวมนะเพราะว่าทุนเรามาห้าหมื่นนะครับเลิกครับพอ โอเคก็ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ อ๋อสบายใจแล้วที่เสียไปได้คืนแล้วโว้ย